สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Na NuenGz กับเกม Yu Gi Oh! Duel Links ครับผมวันนี้ก็จะมาทำการรีวิว deck Warrior Synchro ครับผมก็เป็น deck มีมที่เอ่อทำขึ้นมาเพื่อสนองความต้องการของตัวเอง <laughs> ก็ทำขึ้นมาเพื่อตัวเขาโดยเฉพาะเลยก็คือตัว Nitro Warrior นั่นเองนะก็ผมทำ deck นี้มาเล่นสนุกๆอยู่แล้วนะเป็น deck มีมก็มีเพื่อนๆในช่อง อยากให้รีวิว deck นี้เพราะว่าอยากจะตามอ่ะโอเค ถ้าอยากจะตามก็จัดไป <laughs> มาเริ่มที่ skill ฮะ skill เนี่ยใช้เป็น เอ ที เค Booster Synchro Warrior ครับผมความสามารถก็คือ Monster Synchro ที่ชื่อว่า Warrior ของเราอ่ะที่ทำการควบคุมอยู่ทั้งหมดนะฮะจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย ต่อดาวของการ์ดไปนั้น ถ้าสมมติว่าเราทำการควบคุม Junk Warrior อยู่ในสนามนะฮะตัว Junk Warrior ก็จะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก ห้าร้อย เพราะว่า Junk Warrior เป็น monster ห้าดาวนั่นเอง ความสามารถนี้ใช้ได้ หนึ่ง ครั้งต่อ turn เท่านั้นอ่าคือกดได้วันละเอ่อต่อ turn อ่ะอ่ะ monster ใบแรกที่ต้องใส่ฮะก็คือตัว Quick Draw Synchron ความสามารถของเขาก็คือตัวเขาสามารถทำการอัญเชิญออกมาแบบพิเศษได้ด้วยการส่ง monster จากบนมือลงสุสานนะฮะเพื่อทำการอัญเชิญตัวเขานะฮะแล้วก็อีกเอฟเฟกต์หนึ่งก็คือตัวเขาจะเป็นตัวแทนในการอัญเชิญ monster ที่ใช้อ่าข้อจำกัดนามว่า Synchron ได้ ก็อารมณ์ประมาณว่า การ์ดใบนี้ต้องใช้วัตถุดิบเป็น Junk Synchron กับ monster อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ tuner นะฮะแต่จังหวะนั้นเราไม่มี Junk Synchron อยู่เราสามารถใช้ตัว Quick Draw Synchron เป็นตัวแทนในการอัญเชิญวัตถุดิบ Synchro ได้นั่นเอง ก็มีหลายคนที่ข้องใจกับเอฟเฟกต์ของ Quick Draw Synchron นะฮะมันมันเป็นตัวแทนในการอัญเชิญ Synchron ยังไงวะพี่เออใช่ฮะเนี่ยอย่างเงี้ยแหละเนี่ยใช้เป็นตัวแทนในการอัญเชิญอ่านี่นี่ตรงนี้เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม Junk Synchron อะไรก็ตามที่เป็นวัตถุดิบที่ชื่อว่า Synchron เนี่ยตัว Junk อ่า Quick ไอตัว Quick Draw Synchron เนี่ยเป็นตัวแทนอัญเชิญ Synchro ได้หมดเลยฮะโอเคถ้าหากใครอ่างงอีกก็ขออภัยแล้วกัน <laughs> โอเคฮะไปต่อมา Junk Synchron เมื่อตัวเขาอัญเชิญออกมาแบบปกตินะฮะจะสามารถทำการอัญเชิญ monster สองดาวหรือต่ำกว่าที่อยู่ในสุสานเนี่ยออกมาแบบพิเศษได้ฮะในสภาพตั้งป้องกันนะแต่ monster ใบนั้นจะถูก negate effect ครับผม แล้วก็ Beast Orion ก็ขอบอกแค่เอฟเฟกต์เดียวที่ใช้แล้วกันก็คือเอฟเฟกต์ที่ว่าถ้าตัวเขาเนี่ยถูกส่งจากบนมือหรือในสนามลงสุสานจะสามารถทำการสร้างโทเค็นตัวเขาขึ้นมาเป็นรูปแบบ สาม ดาวได้ ก็เอามา combo กับ Quick Draw Synchron เหมือนเดิมฮะก็ทิ้ง Beast Orion แล้วก็เรียก Quick Draw เสกโทเค็นสามดาวแล้วก็เรียก Junk Destroyer นั่นเองอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็ใบต่อมาฮะ Junk Converter เราสามารถทำการทิ้งตัวเขาจากบนมือกับการ์ด tuner อีกหนึ่งใบจากบนมือฮะเพื่อทำการ search monster ที่ชื่อว่า Synchron จาก deck ขึ้นมือได้ และอีกเอฟเฟกต์หนึ่งก็คือถ้าหากตัวเขาเนี่ยเป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ monster Synchro และตกลงสู่สุสานเนี่ยจะสามารถทำการอัญเชิญ monster tuner ที่อยู่ในสุสานหนึ่งใบออกมาในสภาพตั้งป้องกันได้เช่นเดียวกันฮะก็เป็นใบขุดหลังอัญเชิญ Synchro เสร็จนะและก็เป็นใบไฮไลท์เด็ดของ deck นี้เลยฮะ Rush Warrior ใบนี้ถือว่าเป็นอ่า Hand Trap ก็ได้ เพราะเอฟเฟกต์เขาก็คือระหว่างช่วงคำนวณ damage ระหว่าง turn ผู้เล่นทุกคน ถ้า monster Synchro ที่ชื่อ Warrior ของเราเนี่ยทำการต่อสู้อยู่ เราสามารถทำการส่งการ์ดใบนี้ลงสุสานได้เพื่อให้ monster Synchro ที่ชื่อ Warrior ใบนั้นเนี่ยพลังโจมตีคูณสองนั่นเองฮะแต่ไอพลังโจมตีคูณสองเนี่ยมันจะคูณสองแค่ ตอนต่อสู้กับ monster และในการต่อสู้ครั้งเดียวด้วยนะ คือหลังจบการต่อสู้นั้นปุ๊บ พลังโจมตีจะกลับมาเท่าเดิมเลยไม่คูณสองตลอดเวลาจนจบ turn นะเออและอีกเอฟเฟกต์หนึ่งก็คือ ถ้าตัวเขาอยู่ในสุสานสามารถทำการรีมูฟตัวเขาออกนอกเกมได้ เพื่อนำอ่า monster ที่ชื่อว่า Synchron ที่อยู่ในสุสานเนี่ยกลับขึ้นมือครับผม แล้วก็ใบต่อมา Bolt Hedgehog ความสามารถก็คือถ้าหากเราทำการควบคุม monster tuner อยู่ในสนามเราสามารถทำการอ่าอัญเชิญตัวเขาออกมาแบบพิเศษได้ครับผม แต่ถ้าหากตัวเขาเนี่ยออกจาก field เมื่อไหร่จะไปรีมูฟโซนทันทีนะเออแล้วก็ใบต่อมาฮะไซโครนเอามายิงแผงหลังฮะ แล้วก็ใบต่อมาจูนิ่งเอามา search monster tuner ที่ชื่อว่า Synchron จาก deck ขึ้นมือได้ และหลังจากเราทำการ search เสร็จแล้วจะทำการส่งการ์ดไปบนสุดของ top กองเนี่ยลงสุสานด้วยนะฮะ แล้วก็ใบปิดเกมเราว่า Concentrate ฮะความสามารถก็คือเราสามารถทำการ target monster ที่หงายหน้าอยู่ในสนามเราหนึ่งใบนะฮะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเท่ากับพลังป้องกันของการ์ดใบนั้นจนจบ turn และ monster ใบอื่นจะไม่สามารถทำการโจมตีได้ใน turn นี้นอกจาก monster ที่ถูกเลือกด้วยความสามารถของการ์ดใบนี้เท่านั้นนะฮะก็เป็นใบ โอ ที เค เลยนะฮะก็มาจนถึงตรงนี้ทุกคนคงจะคิดว่าทำไม deck มันดูอ่าไม่มีของกันเลยวะใช่ฮะ deck นี้ทำขึ้นมาเพื่อไม่กันนะตีอย่างเดียว ถ้าตีไม่ตายเราแพ้เลยฮะ <laughs> ก็ผมทำขึ้นมาเป็นมีมสนุกสนุกกันนะ โอเคไปต่อมา Junk Destroyer เมื่อตัวเขาเนี่ยทำการอัญเชิญ Synchro ออกมาแล้วสามารถทำการทำลายการ์ดในสนามเท่ากับจำนวนวัตถุดิบในการอัญเชิญตัวเขาได้นะฮะ แล้วก็ใบต่อมาฮะ Junk Warrior เมื่อตัวเขาทำการอัญเชิญ Synchro ออกมาได้สำเร็จฮะตัวเขาจะได้รับพลังโจมตีเท่ากับ monster สองดาวหรือต่ำกว่าที่เราทำการควบคุมอยู่ในขณะนั้นทั้งหมดเลยนั่นเอง ก็ถ้าสมมุติเราเรียกเขาออกมาได้แล้ว และในสนามเรามี Bolt Hedgehog อยู่เงี้ยพลังโจมตี แปดร้อย ก็มาบวกให้กับตัว Junk Warrior ได้อะไรประมาณนี้ฮะ ใบต่อมา Junk Archer ความสามารถคือ turn ละครั้งเราสามารถทำการ target monster คู่แข่งหนึ่งตัวทำการรีมูฟออกไปได้ และพอตอนช่วง end phase monster ไปนั้นก็จะกลับเข้าสู่สนามเหมือนเดิมในสภาพเดิมนะฮะออกไปสภาพไหนก็กลับมาสภาพนั้นครับผม และก็พระเอกของ deck เราฮะ Nitro Warrior ความสามารถก็คือระหว่าง turn นี้ ถ้าเราใช้งานการ์ดเวท ตัวเขาจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น หนึ่งพัน จนจบอ่าการการต่อสู้นะฮะจนจบการต่อสู้หนึ่งนะมันจะบวกพลังโจมตีแค่พันหนึ่งตอนจบการต่อสู้เดียวเท่านั้นนะ แล้วก็เมื่อการ์ดใบนี้ได้ทำลาย monster คู่แข่งจากการต่อสู้ได้จะสามารถทำการ target monster หนึ่งตัวที่หงายหน้าอยู่ ในสภาพอ่ะแล้วก็ต้องอยู่ในสภาพตั้งป้องกันด้วยนะ เปลี่ยนสภาพ monster นั้นเป็นตั้งโจมตีครับผม และการ์ดใบนี้จะสามารถทำการโจมตีได้อีกหนึ่งครั้งนั่นเอง อ่า สามารถคร่าวๆประมาณนี้ฮะมาดู replay กันดีกว่า ว่า deck นี้มันจะเล่นได้อ่าออกมาเป็นอีลอบไหน <laughs> แต่ใครที่มีไอเดียดีกว่าผมสามารถเอาไปดัดแปลงประยุกต์ให้มันเล่นได้ meta หรือดีกว่านี้ก็ได้นะ อันนี้ผมแบบทำขึ้นมาแบบเล่นสนุกสนุกไง อ่านี้ replay แรกเจอกับ deck น้องรถไฟนะฮะ อ่าได้เริ่มหลังเออแล้วใช่ deck นี้เป็น deck ที่ต้องเริ่มหลังเท่านั้นเลยนะ เพราะถ้าเริ่มก่อนเนี่ยมีโอกาสแตกสูงมากเลยฮะ โอเคใช้ skill นะฮะ Unstoppable Train ทำการอัญเชิญตัว เอ่อ Heavy Fleet นะ แล้วก็เรียกตัว Heavy Fleet อีกหนึ่งใบบนมือออกมา แล้วก็ใช้เอฟเฟกของตัว Bullet Train นะอัญเชิญมาแบบพิเศษนั่นเอง แล้วก็ทำการ Exceed ให้ผมเป็นตัว Cannon Gusta Max ปืนใหญ่ Neo Armstrong นั่นเองฮะ แล้วทำการถอดไส้ยิง life point เรา หนึ่งพัน ฮะ จากนี้ก็ทำการ rank up ต่อฮะ เป็นในส่วนของ Juggernaut นั่นเอง อ่าแต่อัญเชิญออกมาในสภาพตั้งป้องกันนะฮะ และกด อ่าเอฟเฟกต์ก็ผมถอดไส้หนึ่งแล้วก็ bump พลังโจมตีกำลังป้องกันเป็น หกพัน นั่นเอง และทำการหมอบการ์ดหนึ่งใบแล้วจบ turn เอฟเฟกต์ของ Bullet Train นะลงสุสานก็ทำการ search ตัวอ่า Heavy Fleet ที่อยู่ในสุสานเนี่ยเอาขึ้นมือไม่ได้ search นะฮะเอาขึ้นมือ โอเคเข้า turn จั่วฮะ อ่าใช้ skill ของตัว Quick Draw Synchro นะทำการส่ง Beast Orion จากบนมือลงสุสานนะเพื่อทำการอัญเชิญบัตรพิเศษนั่นเองฮะแล้วก็เอฟเฟกต์ของ Beast Orion นะทำการสร้างโทเค็นสามดาวขึ้นมาฮะ แล้วก็จังหวะนี้ทำการอัญเชิญในส่วนของตัว Bolt Hedgehog ลงไปนะฮะแล้วก็ทำการอัญเชิญ synchro ไปในส่วนของ Nitro Warrior นั่นเองฮะ แล้วใช้ส่วนของ skill ฮะถามว่า ในช็อตตะกี้ทุกคนอาจจะงงว่าทำไมไม่ทิ้ง Bolt Hedgehog แล้วค่อยใช้ skill Bolt Hedgehog ลากขึ้นมาก็ได้ อ่าผมใช้ skill อ่าสร้างโทเค็นเพื่อจะดูว่าว่าแผงหลังเป็นอะไรนะแต่ว่าแผงหลังเขาไม่ขยับเลยเรียกได้ว่าเป็นแผงหลังที่ไม่ไหวติงต่อสิ่งใดนะฮะก็เลย ลง Bolt Hedgehog ไปต่อแล้วค่อย synchro นั่นเองฮะจังหวะนี้ก็ใช้ skill ไปแล้วบวกพลังโจมตีขึ้นอีกเจ็ดร้อยเป็น สามพันห้าร้อยฮะทำการโจมตีไปที่ Heavy Fleet นั่นเองฮะแล้วก็ใช้ skill ของ Rush Warrior ฮะทำให้พลังโจมตีของ Monster Warrior ของเรานั้นพลังโจมตีคูณสองแต่กี้คนเห็นใช่ไหมว่าพลังโจมตีมันคือ เจ็ดพัน เออ อะไรประมาณนี้ฮะ ตาต่อมาอันนี้เจอกับ deck Rose Dragon นะอันนี้ชนะได้เพราะว่าเขาลืมเซตการ์ดใบเดียวจริงๆฮะ <laughs> ลืมเซตการ์ดแค่ใบเดียวฮะ โอเคได้เริ่มหลังนะฮะ จังหวะนี้ใช้ skill ของ Spell of Rose นะทำการทิ้งไว้ฮะและ search Lock Rose ขึ้นมือ อัญเชิญ Lock Rose ครับผมทำการ search ในส่วนของ Basal Rose Shoot ขึ้นมือฮะ แล้วก็อัญเชิญในส่วนของ White Rose ออกมาฮะ แล้วก็ทำการอัญเชิญ synchro เป็นในส่วนของตัวหยางซิงใหม่ที่ไม่โดน target นั่นเองแล้วทำการหมอบการ์ดหนึ่งใบนะ จังหวะนี้ก็ใช้ในส่วนของไซโคลนยิงทิ้งฮะ อ่าแล้วก็เป็น Basal Rose Shoot นะฮะทำการขุดในส่วนของตัว Lock Rose ขึ้นมาเองแล้ว Lock Rose ทำการ search ตัว Blue Rose เด็กขึ้นมือฮะ แต่วันนี้ใช้ skill ของตัว Quick Draw Synchro นะทำการทิ้ง Bolt Hedgehog ไปฮะแล้วก็ทำการอัญเชิญในส่วนของ Junk Synchro นะเพื่อทำการขุด Bolt Hedgehog ขึ้นมานั่นเอง แล้วก็ทำการ synchro ฮะออกมาในส่วนของ Junk Warrior นั่นเองฮะ และก็ใช้ skill ของตัว Bow Hedgehog ทำการขุดตัวเองขึ้นมาจากสุสานและทำการ synchro กับ Quick Draw Synchron เป็น Nitro Warrior ครับผม อ่าและใช้ skill ครับ เอ ที เค Booster บวกพลังโจมตีไปนะฮะทำการโจมตีที่หยางซิงฮะ อ่าและเอฟเฟกของตัว Nitro Warrior หลังจากทำลาย monster ได้ฮะทำการ target monster หนึ่งตัวที่หงายหน้าอยู่ที่อยู่ในสภาพตั้งป้องกันด้วยนะ เปลี่ยนสภาพเป็นตั้งโจมตีครับผม และก็เอฟเฟกของตัวหยางซิงใหม่นะฮะก็ทำการ search monster หยางซิงจาก deck ออกมานั่นเองฮะ ก็ตีเก็บไป แล้วก็ให้ Junk Warrior ตีอ่าเคลียร์ไปนะฮะ จังหวะนี้คู่แข่งใช้ skill Spell of Rose อีกหนึ่งครั้งทำการทิ้ง Blue แล้วก็ search Lock Rose ขึ้นมือฮะ อ่าแล้วก็ Lock Rose ทำการ search Basalt Rose Shoot ขึ้นมือครับผม แล้วก็ใช้งานในส่วนของ Basalt Rose Shoot ทำการขุดตัวไว้ขึ้นมา แล้วทำการ synchro ออกมาในส่วนของ Black Rose นั่นเองฮะ อ่าเพื่อทำการเคลียร์บอร์ดนะฮะ จังหวะนี้เข้า turn มาจั่วครับผมจั่วได้ Concentrate นั่นเองฮะก็ทำการอัญเชิญ Beast Orion นะทำการประกาศโจมตีแล้วก็ใช้งาน Concentrating ฮะเพิ่มพลังโจมตีเป็นพันหกปิดเกมนั่นเองครับผม ข้อดีของการทำ deck meme ก็คือคู่แข่งมันจะเดาทางเราไม่ได้ว่าเราจะเล่นออกมาอีหลอบไหนเว้ย <laughs> นี่แหละคือข้อดีของ deck meme นะ แล้วก็ข้อเสียของ deck meme ก็คืออ่าไม่ทันทำอะไรแพ้แล้วฮะ <laughs> นั่นแหละ นั่นแหละคือความจริงที่ต้องยอมรับนะฮะ โอเค นี่ replay ตอนสุดท้ายเจอกับ deck อ่า Blue Eye ครับผม อ่านี่ได้เริ่มก่อนนะ ค่อนข้างเสียวสันหลังแวบ เพราะว่าถ้าเราเริ่มก่อนนี่เราจะทำอะไรไม่ไม่ค่อยได้มากฮะ อ่าจังหวะนี้ครับผมก็ทำการเซตในส่วนของไซโคลนและผ่าน turn เลยครับผม จังหวะนี้คู่แข่งใช้งานไซโคลนครับยิงแผงหลังเอาทิ้งนั้นแล้วก็ทำการอัญเชิญอ่าตัว Alternative ครับด้วยการโชว์ Blue Eye บนมือนะฮะแล้วก็เรียกเขาออกมา แล้วก็หมอบการ์ดหนึ่งใบแล้วทำการโจมตีเลยฮะ จังหวะนี้จั่วได้ Junk Synchron นะใช้เอฟเฟกของ Junk Converter ทำการทิ้ง Junk Synchron จากบนมือแล้วก็ทำการ search Junk Synchron จาก deck ขึ้นมือมาอีกครั้งฮะ เป็นการรีด deck นั่นเองแล้วก็อัญเชิญ Junk Synchron ออกมาเพื่อทำการขุด Junk Converter แล้วก็ทำการ synchro มาในส่วนของ Junk Warrior ฮะ แล้วก็ใช้ skill ของตัว Converter ต่อเลยฮะ อ่า Converter ก็ทำการขุดในส่วนของ Junk Warrior ขึ้นมาเอ้ยไม่ใช่ Junk Synchron ขึ้นมา แล้วใช้ skill ครับ เอ ที เค Booster เลยฮะแล้วทำการโจมตีเข้าไป แล้วโยนในส่วนของ Rush Warrior ออกมาครับผม เพื่อทำการเคลียร์ Alternative ทิ้งนั่นเองฮะ จังหวะนี้คู่แข่งไม่มีอะไรเล่นนะฮะต้องผ่าน turn และตายทันทีนะฮะกดยอมแพ้เลยนั่นเอง ก็อะไรคร่าวๆประมาณนี้ครับผมอ่ามาดู ลองดูในการเล่นสดหนึ่งทีแล้วกัน ผมบอกเลยนะว่า <laughs> มันอาจจะเป็นการรีวิวที่เร็วก็ได้นะ อาจจะแพ้แบบ <laughs> แพ้แบบรวดเร็วเลยก็ได้นะฮะ อ่าเจอจูไดนะน่าจะเป็นในส่วนของ deck อ่าฮีโร่ ขอเริ่มหลังโอเค แต่เริ่มหลังเราก็ยังสบายใจไม่ได้นะเพราะว่าโดน super fusion นี่เราก็ค่อนข้างที่จะลำบากเหมือนกัน โอ้ซิกแซม แล้วและคลิปที่แล้วเพิ่งรีวิวซิกแซมไปนะมาแพ้ซิกแซมในคลิปนี้เนี่ย <laughs> โอ้โหแม่งเอ้ย โอเคทำการเชิญฟูมะแล้วก็คิซานนะแล้วใช้ในส่วนของยูไนเต็ดทำการจวดสองมาแล้วนะฮะ อ่ะทำการ synchro ครับผม ออกมาในส่วนของตัวชิเอ็นนั่นเอง ทำการเซตการ์ดหนึ่งใบน่าจะเป็นตัวดูอาวาหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะฮะช็อตนี้เราก็ทำได้เงียบๆแค่เพียงลงโบเฮดฮอกและผ่าน turn ครับผม มือค่อนข้างแย่ระดับหนึ่งนะ อ่าชิเอ็นโดโจครับผม โอเคอัญเชิญฟูมะฮะ โอ้โหแล้วก็มีในตัวของไอตัวซิกอ่าซีเครต ซีเครตซิกแซมนะฮะสี่ดาว จะเป็นชิเอ็นอีกหนึ่งตัวหรือเป็นอะไรฮะ ชิเอ็นใบที่สองผมจังหวะนี้คู่แข่งสามารถ negate การอ่าใช้เวทกับดักได้สองครั้งต่อ turn แล้วนะ คู่แข่งใช้งานชิเอ็นโดโจเลยฮะน่าจะทำการขุดอะไรมาฟูมะครับผม เจได้บายโอเค แต่เรามั่นใจในช็อตหนึ่งเลยได้ว่าตอนนี้เนี่ยคู่แข่งถ้าหากมีดูเอาไวอยู่ก็ใช้งานไม่ได้เพราะว่าในสนามมีซิกแซมอยู่มากกว่าหนึ่งใบนั่นเองนะโอ้โหช็อตนี้ ช็อตนี้จะปิดเกมได้เลยหรือเปล่า มาลองดูเลยฮะ อัญเชิญตัวโบยท็อกขึ้นมาฮะ ไม่มีการไหวติงของแผงหลังแต่อย่างใดนะฮะทำการอัญเชิญในส่วนของจังวอริเออร์ครับผม อัญเชิญจังวอริเออร์ออกมาฮะ เรียกได้ว่าเป็น ace card ของยูเซในช่วงอ่าองค์แรกของภาคนะฮะ โอเคฮะใช้ skill ครับผม เอ ที เค Booster Synchro Warrior ครับผม จังหวะนี้นะฮะทำการประกาศโจมตีฮะ โจมตีไปที่ ชิเอ็นนะผมแล้วก็ใช้ในส่วนของ Concentrate เอ้ยลืมไปเอ่อชิเอ็นมัน negate ได้นี่หว่า ไม่เป็นไรฮะมันเป็นการ ใช้การ์ดหลอกครับผมจังหวะนี้ของจริงมันอยู่ตรงนี้ Rush Warrior ทำงาน มีการเอ้ยโอ้มีติดชะงัก Book of Moon หรือเปล่า ผมว่าใช่แน่ๆ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อเป็น skill ของตัวเขาเองนะทำการ sac ฟูมะออกนะฮะ โอ้เขานะถ้าเขาเรียกเอนิชิมาเนี่ยผมนี่เรียบร้อยแล้วนะ <laughs> เอาไม่ใช่ฮะเป็นในส่วนของคิสรุครับผม โอเคผมผ่าน turn นะฮะ น่าจะเขาน่าจะปิดเกมผมใน turn นี้เลยหรือเปล่าฮะ โอ้โห ใช้ในการเอ่อใช้ในส่วนของตัว Red Flame นะ of the Army นะทำการ search ตัวคิซานเจเด็กขึ้นมือผมแต่เสียดายว่า field เต็มแล้วนั่นเองนะฮะโอเคเขาใช้ใน skill ของเทียร์ดัตบายและประกาศโจมตีเข้ามาเลยหรือเปล่า จังหวะนี้ใช้ skill ของ Rush Warrior จากบนมือผม buff พลังโจมตีคูณสองฮะ ยังไง ยังไงครับผม มีอะไรแก้หรือเปล่า ไม่มีอะไรแก้ผมโดน damage ไปเต็มๆฮะเรียกได้ว่า deck นี้ทำมาเพื่อโชว์ Nitro Warrior นะ แต่ว่าไม่สามารถที่จะ synchro ไปถึง Nitro นะ แต่ว่าให้ Junk Warrior ก็เท่แล้วเออ จริงๆ deck นี้สามารถใส่ Scrap Fish ได้นะฮะ ถ้าใครแบบอยากเล่นแบบอ่าเน้นตัว Junk Warrior ไปเลยอ่ะเออ deck นี้สามารถเอาไปต่อยอดได้ฮะ ใครก็ตามที่กำลังดูคลิปนี้อยู่สามารถเอาไปต่อยอด deck นี้ได้เลยนะฮะเออเรียกว่าไม่หวงลิขสิทธิ์แน่นอน <laughs> โอเคฮะ อ่าการ์ดแต่ละใบหาจากไหนได้บ้างนะ ตัว Quick Draw Synchron หาจาก Warrior Unite ฮะ แล้วก็ เอ เอส ดี Stardust Nexus ครับผม แล้วก็ Junk Synchro นะผมได้จากอ่า Box Secret of the Ancient แล้วก็ เอ เอส ดี Stardust Nexus ครับผม แล้วก็ Beast Orion นะ ได้จาก Box Cinematic Rebellion ครับผม Junk Converter ฮะได้จาก เอ เอส ดี Stardust Nexus ฮะ แล้วก็ Rush Warrior นะ ได้จาก Box Future Horizon ครับผม แล้วก็บล็อกนี้ก็เพิ่งลดราคาใช่ไหมเออเนี่ยใครใครที่เกลือๆเปิดได้เขาเยอะก็สามารถมาจัด deck นี้ได้เลยฮะ แล้วก็ Bolt Hedgehog ก็อยู่ในบล็อก Warrior Unite ครับผม Cyclone Antinomic Theory ฮะ แล้วก็ Tuning ครับผม อยู่ในบล็อก The King of Vermilion แล้วก็ Concentrating นะฮะ อยู่ใน Warrior Unite ครับผม อ่า Junk Destroyer อยู่ใน Revolution Beginning ฮะ แล้วก็ Junk Warrior อยู่ใน เอ เอส ดี อย่างเดียวเลยฮะ ก็ Synchro Connection แล้วก็ Stardust Nexus ครับผม Junk Archer ฮะ อยู่ใน Future Horizon แล้วก็ เอ เอส ดี Stardust Nexus ก็มีเช่นกัน แล้วก็พระเอกสุดเท่เลยฮะ Nitro Warrior ครับผมอยู่ใน Warrior Unite นั่นเองครับผม ก็ขอฝาก deck Warrior Synchro ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ หรือใครก็ใครที่มี deck list ประมาณแนวนี้อยู่แล้วก็สามารถมาแชร์กันได้เลยนะว่าเล่นประมาณไหนเล่นท่าไหน skill ไหนแล้วก็ combo อะไรนะฮะ ก็ใครใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อมาพูดคุยกันใน live stream สด YouTube กันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ และตอนนี้ทางช่อง Na NuenGz เองก็มีการเปิดสมัครสมาชิกช่องแล้วนะครับ ถ้าใครคิดที่จะสนับสนุนช่องผมแล้วก็สามารถกดมาที่ตรงนี้ได้เลยครับผม และหลังจากที่ทุกคนทำการสมัครสมาชิกช่องผมเรียบร้อยแล้ว ทุกคนก็จะได้รับป้ายสมาชิกเขียวอี และก็จะสามารถใช้สติกเกอร์อะไรต่างๆที่ผมทำการออกแบบขึ้นมาได้ด้วยนะครับ ถ้าใครคิดจะสนับสนุนผมแล้วก็สามารถสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ และผมก็จะพยายามทยอยทำสติกเกอร์ลายต่างๆขึ้นมาเพิ่มอีกด้วย เท่านี้แหละครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ